อาชีพนักฆ่าคืออาชีพที่ต้องเอาจิตวิญญาณเข้าแลกและพวกเขาสองคนนี้มีนามว่าโลนซ่าครับเป็นนักฆ่าในตำนานที่ก่อเหตุและสร้างวีรกรรมไว้มากมายล่าสุดพวกเขาถูกสังหารจากพี่ชายที่ไว้ใจมากที่สุดนั่นก็คือพี่โรเจอร์ครับ
มิตรภาพไม่ตัดง่ายยิ่งกว่ามีดที่คมกริบยืนอยู่ปากเหวแล้วเป็นกูเองที่โดน
ส่วนใน episode นี้จะเป็น episode พิเศษที่ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาหลักส่วนเนื้อหาหลักจะมาเร็วๆนี้หลังจากจบซีรีส์นักฆ่าอูเบอร์ครับผมขอบอกไว้ก่อนว่านักฆ่าอูเบอร์นี้เกี่ยวข้องกับจักรวาลโลนซ่าด้วยฮะฝากทุกคนนะครับกดไลค์ให้ถึง ห้าพัน ไลค์เดี๋ยวผมจะรีบทำซีซั่นสี่ให้เร็วครับหลังจากจบอูเบอร์ปุ๊บเดี๋ยวโลนซ่ามาทันทีเลยมีเนื้อหาการ spoil นะว่าอูเบอร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับโลนซ่าด้วย
อ่าแต่ไม่บอกว่าโลนซ่าจะกลับมายังไงแล้วกัน
Yeah, yeah, ตำรวจ yeah, bro. What are you doing, bro?
ย่า
ไปเลยเคสไปเลยเคส เว้ยเว้ย
<laughs> ไม่พูดไม่จางลูกกูไปเลย
เอ้ยกระดาษกลางมีคนนั่นน่ะเพื่อน
เออเดี๋ยวเข้าไปทักไปถามเลยตรงนี้มันต่ำไปว่ะอยากถามสูงๆว่ะเพื่อน
ต่ำกว่าเดิมอีกเหี้ย
<laughs> โอเคเราจะเข้าไปรับงานแบบ แบบนี้แหละ Yeah hello bro
โคตรสูงเลยเหี้ย
สวัสดีครับ คุณผู้ชายครับ
สวัสดีครับครับผม
พอดีว่าผมห่างหายจากการฆ่าคนไปนาน
เฮียก็ใจเย็น
ไม่คือผมจะมาถามว่าเออคุณหมั่นไส้ใครหรือเปล่าแบบมีคนที่อยากฆ่าไหมคือตอนนี้ผมเสี้ยนมือเสี้ยนตีนมากคือดินปืนที่อยู่ในมือผมอยากแบบลั่นเข้าหัวกระบาลใครสักคนนะครับ
โอ้ยเอาดีเฮียเอางี้เฮียรื้อตรงนี้ผมดูหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
คนไหนครับคนไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลองรื้อเนี่ยคันเนี้ยก็ได้เนี่ย
นั่นแหละครับมีไหมมีอีกไหมมีแบบงานโหดๆไหมแบบแก๊งสิบยี่สิบคนอะไรเงี้ยเฮีย
เอางี้เฮียรื้อซุปเปอร์คิงให้ผมหน่อยเดี๋ยว
ได้ซูเปอร์คิงนะดีลงานเดี๋ยวไปเคลียร์ทางนู้นก่อนเยโด
หุยหุย
เยโดแล้วกูดิฟแล้วกูดิฟเยโด
ซิ่งยังอ่ะ ไงไงอ่ะ
โอเคงานที่เราได้รับมาคือให้ไปสังหารซูเปอร์คิงครับซูเปอร์คิงนี้ ชื่อแก๊งมันแบบจะสื่อว่าเออซูเปอร์คิงมันเหมือนแบบแย่งบัลลังก์ราชาไงเราเนี่ยคือราชาเรา
อ่า
king killer อะ
ถูกต้องเออแต่เขาซูเปอร์คิงคิงอะไรก็ไม่รู้นะคิงรวยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยมาเก๊าแต่ตอนเนี้ย มึงกับกูเนี่ยคนละคิงเลยสัตว์ I'm sorry ไม่ มีทอด
และแก๊งแรกที่เราจะไปจัดการนั่นก็คือแก๊งซูเปอร์คิงครับซึ่งพวกผมไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับเหยื่อเลยผมจะลองสืบหาข้อมูลโดยการโพสต์ขอเบอร์แบบตรงๆในทวิตเลยฮะซูเปอร์คิงขอเบอร์หน่อย
เย้ตึงชาตึงชา
ลองลองดูว่ามันจะกล้าโทรมาไหมถ้ามันไม่กล้าเดี๋ยวออกล่าแล้วพร้อมฆ่าเลยทีเดียว
อุ้ยเย้โลนซ่ากลับมาได้ไง
เฮ้ย ซูเปอร์คิงมาเนี่ย
ไม่ใช่เพื่อน
หรอครับทำไมหัวโล้นยังอ่ะ
อะไรนะ
อุ้ย
นี่ตายหนึ่ง
เอาว่าไงครับคุณตำรวจ
มาครับคือเขาหมิ่นประมาทผมว่าเขาด่าผมมาเมื่อกี้
น้องเมื่อกี้น้องผมโดนคุณค่า
เว้ยเว้ย
น้อง
มั่วหรือเปล่าครับ
มั่วหรือเปล่า
มีอะไรเปล่า
เอาเอา
มีอะไรเปล่า
เอาอยู่ครับหยุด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 
โอเคครับคุณตำรวจ
ครับอย่าครับหยุด
เอ้ยมึงกลัวตำรวจเหรอวะซ่าตำรวจสั่งหยุดมึงคือมึงต้องหยุดเหรอ
กูโดนรถ
เพื่อนหนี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 หมอมาหมอมาตำรวจเยอะด้วยชิบหาย
โหลครับพี่ทำไมหัวโล้นเนี่ย
ชิบหายแล้วมึงชิบหายแล้วมึงแล้วมึงเอาศพมาด้วยทำไมเนี่ยมึงเอาติดมือมาทำไม
ตามล่าทั้งเมืองทำไมกูน่ะตึงสุดเนี่ยล้อมันแตกแล้วอย่างนึง
มึงเอาศพมาทำไมอันดับแรก
เฮ้ยเผื่อเรียกค่าไถ่ตอนนี้เรายังไม่มีตังค์ไง
พี่ปล่อยผมเถอะ
ทำไมอ่ะ
ปล่อยเลย
แล้วคุณเป็นใครมาห้ามผมอ่ะคุณมีสิทธิ์อะไรใหญ่มาจากไหนวะ
ไอ้เว้ยช่วยด้วย
ยังตามมาอยู่ กูจุกกูจุกโดนกูจุกดิ
มอไซค์เราไม่โคตรแรงไอ้
เอางี้คุณตำรวจถ้าคุณให้ข้อมูลผมเกี่ยวกับซูเปอร์คิงอ่ะผมจะปล่อยคุณเอางี้ปะล่ะซูเปอร์คิงใส่สูทสีอะไรครับ
สีแดงครับใช่ปะ
สีสีแดงเหรอครับ
สเปซเอ็กซ์หรือเปล่าอันนั้นอ่ะ อย่างนี้ต้องให้ข้อมูลนะครับ
ได้ได้ ได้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  เอา
ได้
เอางี้เดี๋ยวคุณให้ข้อมูลผมเดี๋ยวผมชุบผมอยากรู้แค่ สองสาม ข้อมูลครับคุณตำรวจซูเปอร์คิงใส่สูทสีอะไรครับ
ไม่ใช่สูทครับเป็น hood สีดำ
เอามึงล่ำล่ำไหมเพื่อนล่ำไปล่ำไป
hood ดำครับ
เออล่ำ
ดำใช่ไหมครับมีสมาชิกกี่คนครับ
เต็มสล็อตครับประมาณยี่สิบ สิบห้าคนครับประมาณนั้น
สิบห้าถึงยี่สิบคนใช่ไหมครับ
คร่าวๆประมาณนั้นครับ
ได้ครับขอบคุณมากไปเพื่อนปล่อยเขาไปซึ่งข้อมูลเบาะแสที่เกี่ยวกับแก๊งซูเปอร์คิงที่ได้รับมาจากตำรวจ หนึ่ง แก๊งซูเปอร์คิงใส่ชุดสีดำ สอง มีสมาชิกอยู่ สิบห้าถึงยี่สิบ คนนะครับแต่ว่าข้อมูลเพียงเท่านี้สำหรับพวกผมมันยังไม่พอฮะเดี๋ยวผมจะลองดูใน Twitter ที่ผมขอเบอร์ไว้ว่ามีคนจะให้หรือไม่ฮะเฮ้ยนี่ไงมีคนตอบกลับมาเนี่ย หกเก้าสองแปดสามสามเพื่อน
โทรกลับดิโทรกลับดิโทรดิโทรดิ
หกเก้าสองแปดสามสามมาเด รับแล้ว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 
ไปสายสาย
ฮัลโหลครับ
ไม่ครับ
ใช่ซูเปอร์คิงหรือเปล่าครับ
ซูเปอร์คิงครับ
อ่า hood ดำแล้วก็มีสมาชิก สิบห้าถึงยี่สิบ คนใช่ไหมครับ
มียี่สิบห้าคนครับ
อ่า hood ดำใช่ไหมครับ
ครับ hood ดำครับ
ผมนายบกนะครับพอดีว่านัดเจอกันหน่อยได้ไหม
นายบกเหรอแป๊บนึงนะนายบกผมหนีตำรวจอยู่ได้ครับเจอไหนครับ
เจอกันอาตึกแดงเลยบนสุดตึกแดง
เบิงเบิงสุดตัวแดงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มึงล้อเลียนสำเนียงกูเหรอ
เล่นล้อเลียนนี่บงสุดตัวแดงฮะ
เออเออเออมึงเจอกู
อ่าได้
อะไรวะ
มันมันบอกมันหนีตำรวจอยู่เออเรานัดนัดมันไปที่ตึกแดงแล้วเพื่อนไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นปะ เฮ้ยมันมีคนขึ้นไปตึกแดงแล้วนะ
ใช่เหรอเอาชิบหายเราช้ามันเลย
มึงช้าไงมึงขับรถแบบล้มอยู่ได้อะมึงขับล้มไปล้มมาเนี่ยยิบหายต้องขึ้นถึงหกชั้นเลยนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง ใช่เปล่าวะ อุ้ย
โอ้ย โอ้ยเป็นการพบกันที่อายมาก
อ๋อตำรวจหายไปแล้วสวัสดีครับมีแค่นี้เหรอครับ
อ๋อเดี๋ยวมีอีกครับพอดีคนอื่นเขาทำงานนำกันอยู่ครับ
ผมเนี่ยคิงคิวเลอร์พวกคุณชื่อทับกับผมอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห ชื่อแปลกๆ
เจ๊เนาะ
เฮ้ยเอ็งหมิ่นชื่อพวกข้างั้นเหรอผมอยากจะพูดอะไรหน่อยนะ เพื่อนผมอะ หัวโล้นยังดูดีกว่าหัวงอกอย่างคุณเว้ย
เพราะว่าโล้นๆมันใสมันน่าตบอ่ะ
โขกหัวมันแตกได้อะ
มีอะไรสั่งเสียก่อนตายไหม
ใครจะตายครับผม
พวกคุณไงครับ
ใช่เหรอ
ผมให้คุณพูดใหม่นะ
ผมว่าสีสูทคุณก็เหมาะดีนะ
อืม
เหมาะกับสีโลงอ่ะพร้อมตายหรือยัง
รอได้ไหมล่ะ
ได้ครับเดี๋ยวรอได้
ทำไมรีบจัง
เดี๋ยวคุณอ่ะ
ผมรออยู่ด้านบนตรงนี้นะผมยืนด้านบนตรงนี้นะ
เฮ้ยมันมันจะเอาแล้วใช่ไหมเพื่อน
เอาดิ
เอางี้หลังจากที่พวกมึงตายเดี๋ยวกูกวดน้ำไปให้นะเว้ยเฮ้ย
อุ้ยดูเขาพูดดิ
เฮ้ยมึงมึงมึงจะไปไหนอะเพื่อน
อุ้ยกูตายเพื่อนกูตายเพื่อน
ตาย เดี๋ยวกูเองเพื่อนเดี๋ยวกูเคลียร์ให้เดี๋ยวกูเคลียร์ให้ ไอ้กูโดน โดนเพื่อนไม่ทำอะไรตายง่ายอย่างเงี้ยเพื่อน
ไม่ได้ออกโรงนานไงกระดูกกระเดี่ยวมันไม่ค่อยแข็งแรงเพื่อน
โลน
กล้าน้อยนิดเดี๋ยว
ขอตำแหน่งทีนึงอ่ะโลนแล้วสองคนก็ไหวอ่ะอันเนี้ยสองคนก็ไหว
มึงเอาไปฝั่งนี้ฝั่งอะไรไปสุสาน
เออฝั่งฝั่งศพฝั่งศพไปไป
ห้าวเนี่ย
ห้าวเหรอฮะห้าวเหรอ
โอ้เพื่อนกูจงตื่น
เฮ้ยไม่ใช่หรอเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
ไอ้
ไม่ผมมีคาถาผมบอกแล้ว
ไอ้เฮ้ย
ใช้คาถาของกูเนี่ยมันใช้มานาเยอะนะเว้ย
ไปไปไป
เฮ้ยไม่อุ้มไม่ได้
เพื่อนมานามึงหมดยังขออีกรอบได้เปล่า
โอเคเดี๋ยวกูจะลองรีดมานาทั้งหมดของกูแล้วกันนะ
กูขออีกรอบเพื่อน
เดี๋ยวศพแยกไกลๆเลย
แล้วแกเอาอยู่ด้วยกันเอ้ย
วิ่งแต่เลยอ่ะ
มามาผมเอ็มแลบมาแล้ว
อ่ะดูที่จะเอาเพื่อนผมคนเดียวลงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะรอดูนะเอาเอาเพื่อนกูตกตายตกตึกตายไปนะเอาเฮ้ย เอาตกเป็นหนึ่งคนแล้วเอา
เรามีเจอกูเฮ้ย
อะไรเนี่ยเอาเพื่อนชุบกูเพื่อน
อุ้ย
งงเด้งงเด้
แล้วตกลงไปด้วย
เพื่อนกูนี่มันไรประโยชน์จริงๆเลยไหม
ผมสมจิตจงจอหอนะครับวันนี้จะมาสัมภาษณ์หน่อยฮะคุณลงรถมาให้ผมสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับโอเคเพื่อนเตรียมกล้องเตรียมกล้องเตรียมกล้องอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเอาไมโครโฟนสักครู่นะครับ
สามสองหนึ่ง and action
เมื่อวานคุณกินอะไรมาทำไมถึงสวยขนาดนี้ครับ
อะไรพี่กินแฮมเบอร์เกอร์
อ๋อแล้วคุณทำยังไงถึงได้น่ารักขนาดนี้ครับ
ไม่รู้ไม่รู้
อ่าแล้วคำถามต่อไปครับมีผัวยัง
มีแล้วครับพี่
โอเคครับผมขอบคุณครับโทษทีครับผม
ไป
ไปไปนักข่าวปิดซ้ำงานข่าวครับผมเอ้ยเมื่อกี้ใครแอบขำอะกูได้ยินนะ
เอ้ยใครขำวะกูยิงทิ้งไม่ไหวตัดเลยแม่งมีป่ะใครขำวะมีป่ะ
หัวเราะใครกูหัวเราะกูเหรอรู้เปล่านามสกุลจริงเนี่ยคิงคิวเลอร์
นี่ไงยางแตกนี่ไงนี่ไงฮะนี่ไงนี่ไงนี่ไงฮะ
Get out the car bro
เฮ้ย get out get out ตายหนึ่งตายหนึ่งเพื่อนตายหนึ่งตัวประกันตัวประกันตายหนึ่งตายหนึ่งตัวประกันตัวประกันเพื่อนแม่งขำแล้วเว้ยไม่ได้
ผมไม่ยอมนะผมจะต้องมีการเรียกคงเรียกเคลียร์อาจจะถึงขั้นขึ้นศาลเลยก็ได้นะคดีทำให้เราอับอายเว้ยนัดคุยนะนัดคุยในสถานที่ลับหน่อย
ยังไงวะรับยังไง
นี่ไงตรงเนี้ยที่ไม่ค่อยมีคนมาเพื่อน
แต่คนนี้หรือเปล่าที่มันหัวเราะเราใช่เหรอ
ใช่คนนี้แหละกูจำได้หัวสีแดงเสื้อสีขาวกางเกงขาสั้น
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อลูน่าครับ
มีผัวแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับคนเมื่อกี้ลูกครับ
เอางี้ไอ้เพื่อนผมเป็นพ่อของลูกคุณไหมไม่ใช่สิมันมันหลบประเด็นไปหมดละเดี๋ยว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 คุณน่ะหัวเราะผมใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ครับผมเห็นผมหัวเราะเอง
ร้อง
ฮะ
กี่ร้องมาร้อง
ฮะ
กี่ร้องมา
มึงมึงมึงไอเราเป็นนักฆ่ามึงให้เขากรีดร้องอะไรแปลกๆสองแง่สองงามนะเนี่ยค่าไถ่หนึ่งแสน
ขอโทษค่ะพี่สุดหล่อทั้งสองคนไม่พี่หล่อจริงๆนะนี่ทั้งหน้าตาทั้งการยืน
คือมันยิ้มมุมปากเลยเขายิ้มมุมปากเขากำลังแบบเพื่อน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 
ควักมีดมาอย่างไวเลยเฮ้ยเราโดนล่อซื้อเปล่าวะเฮียชิบหายแล้วมึง
หาไอ้นี่มาเสิร์ฟให้กูนะเอาหนีเลย
เอา
เอาหนีกันหมดเลยมันมาเอาตัวแม่มัน
ไปแล้วเหรอนี่คนหรืองูเนี่ยหนีไวชิบหายคานอย่างไวเลยขึ้นปุ๊บปั๊บเขาทำเป็นระบบว่ะเพื่อนเรากลัวทำไมวะมีแค่สองคันกูนึกว่าจะมาแบบยกแก๊งอย่างซูเปอร์คิงเมื่อกี้เดี๋ยวนะตอนนี้คือเรายังไม่เข้า story เลยนะฮะก็ถือว่าเป็นการเกริ่นเกริ่นก็นะครับอย่างที่บอกไปนะกระทืบไลค์ถึง ห้าพัน เดี๋ยวผมจะรีบทำ Uber ให้จบแล้วมาต่อด้วยซีรีส์โลนซ่าครับเพราะว่ามันต่อเนื่องกันนั่นเองแล้วก็ฝากด้วยนะครับตอนนี้ตัดเข้าโฆษณาครับประเทศที่ดีที่สุดใน FiveM นั่นก็คือ First Town นั่นเองฮะค่าเงินที่นี่ไม่เหมือนใครนะฮะรถในร้านค้าคันไม่ถึงล้านฟาร์มก็ง่ายค่าเงินน้อยฮะหาของครับตีอาวุธโอ้โหง่ายนิดเดียวก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลยฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพวกคุณด้วย First Town ครับผม เป็นไงเพื่อนกูขายเก่งวะกูขายเก่งจัดกูบอกสปอนเซอร์รักจัด
มึงน่าจะแบบเลิกทำ ยูทูบ แล้วไปขายของนะเพื่อนจริง
เออจริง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 ในนี้ใครแว้นมาแซบบ้างพอดีผมมีปัญหากับคนชื่อลูน่า
ทำไมครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เขาทำให้ผมอับอายครับ
สมควรแล้วครับสมควรแล้ว
เอา
สมควรแล้ว
อืมไม่ยิงทะลุไม่ได้ไหม
เดี๋ยวเจอกันหน้าสอนอ
ไม่อยากเจอครับไม่อยากเห็นหน้า
กูไม่อยากเห็นหน้ากูซะด้วยกูไม่อยากไฟแล้วเพื่อนกูเปลี่ยนใจได้ไหมตอนเนี้ย
เฮ้ยอย่ามาถอดใจขนาดนั้นดิง่ายเกินเพื่อน
เดี๋ยวกูถามมึงก่อนมึงมึงแว้นมาแซบใช่ไหม
แว้นนับแว้นนับ
โอเคมึงคือคนที่สองที่ทำให้กูอับอายในวันนี้คนแรกลูน่ามึงชื่ออะไรหัวฟ้า
กูชื่อดีแลนด์
โอเคมึงดีแลนด์มึงคือคนที่สองที่ทำให้กูอับอายเดี๋ยวเจอกันดีแลนด์เป็นไงเพื่อนกูขู่ได้แบบโหดปะ
ไหนคือขู่แบบนี้คือกลัวทุกคนเพื่อนแต่มันด่ามึงเยอะเลยนะ
เฮ้ยกูอายจริงนะเนี่ยสวัสดีครับ
เฮ้ยเพื่อนเราไปไหนเพื่อน
เอ้ยมึงใครมึงเพื่อนกูเปล่า
จอห์นอินฟอร์แมน
จอห์นอินฟอร์แมนจอห์นอินฟอร์แมนคุณเป็นนักนักธุรกิจเหรอครับ
ผมเป็นนักฆ่า
คนชื่ออะไรคนชื่ออะไร
จอห์นวิก
อ๋อจอห์นวิกเฮ้ยขับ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 รถตามผมมาเลยเดี๋ยวผมจะได้กระทืบคนนะพวกคุณช่วยเหลือผมหน่อยได้ไหมในฐานะอาชีพเดียวกันเนี่ยอ่าเยี่ยมยอดนะกูกูอยู่ดีๆกูได้พวกเพิ่มไหมอ่ะ <laughs> นี่ไงเป้าหมาย
เออน่ะหัวน้ำเงินน่ะนั่นน่ะน่ะวิ่งกันน่ะ
อย่าอย่ายิงนะอย่ายิงนะเดี๋ยวกูจะให้สองคนเนี่ยไปจัดการรับหน้าแทนเราเว้ยเออเห็นเป้าหมายไหมเป้าหมายของเราเป็นไอ้พวกสูทขาว
เฮ้ยไปแล้วเอา
เอา
เอาตาย
เอา
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้จอนเลยมันมึงไหวปะเนี่ย
มึง
ตายแล้วนะ
ไม่ไปช่วยเพื่อนมึงวะจอนมึงไปช่วยดิด่วนด่วนด่วน
ไอ้จอนไม่ได้เรื่องอย่างนี้คือไม่ผ่าน
มึงกระทืบใหม่ดิมึงกระทืบใหม่ดิ
คุณตำรวจครับผมทำตามหน้าที่
หน้าที่อะไรครับ
มีคนว่าจ้างผมมาครับ
ใครว่าจ้างครับไอ้สองคนนี่เหรอไอ้โรนนี่เหรอ
ไม่ใช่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 
อ๋อ
เดี๋ยวมึงโดน
อันนี้ใส่ร้ายป้ายสีผมนะครับคุณตำรวจ
ความลับของลูกค้าสำคัญที่สุดครับ
เอางี้เจอกันครับคุณตำรวจผมไปก่อนแล้ว
เฮ้ยไปดิไปดิยืน
ไม่เลยเว้นมาแสบอ่ะมันทำกู
มันไปดรอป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 เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็มาอีกรอบก็มาอีกรอบนึง
มายืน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 เลยครับมาโอเคโอเคมาซ่าลงมาหน่อยเพื่อนซ่าเออต้องอย่างนี้แหละได้พวกละเพิ่งเจอกันห้านาที เยนโดโคเท
เยนโดโคล่ามาแต่จอยฟอร์แมนตายแล้วนะ
ไอพวกแว้นมาเซฟแกต้องโดนพวกเราไอพวกแว้นมาเซฟแกต้องโดนพวกเรา
ไม่ต้องเดินเข้าไปหานะเราเนี่ยมันรุ่นใหญ่ให้พวกมันเดินมาหาเราเว้ย
เอาได้ทุกคนเลยเหรอครับ
ใช่เดี๋ยวเรารอพวกมันเดินมาหาเราเว้ย
มีอะไรหรือเปล่าครับไอ้รถตรงนู้นอ่ะ
กินแม่งร้อนเหมือนนี่เลยแปลงฟันมันนี่ไปเปิดเลยไปเปิดเลยไอ้จอนเปิดเลยเออ
แล้วกูต้องช่วยไหมเนี่ย
เฮ้ยเรายินดูแบบโกโก้เลยเราแบบให้ลูกน้องทำงานเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ชิบหาย
เพื่อนมาช่วยกูก่อนได้ไหม
ไม่ไม่ไม่พวกมันมาเยอะขึ้นเฮ้ยเรามาเจรจากันแบบสันติภาพดีกว่าไหม
ทำไมครับ
เอาไว้หลังเราที่ผาย
ไม่ผมก็
รับเก็บวุฒิ
คือผมอ่ะมีปัญหากับคนชื่อรูน่ากับดีแลนเฉยๆครับ
ร้อนร้อนร้อนเพื่อนไหนร้อน
อ่าได้ครับได้ได้ได้ มันโหดนะเนี่ยไอจอห์นนี่ฟอร์แมนมันโหดนะทำไมเล่นไป
มันโหดยิมเก็บสองเลย ไม่ตายด้วยมันโหดอ่ะ ถึงจัดอ่ะ
มันโหดยังวะ
คุณจะหนีผมได้แบบ ไอ้ยี่มันติดอะไรเนี่ย
อ่า
เอ้า
อ่า
มันอีโมตอนกูขึ้นถังเหรอหรือภาพไม่ตรง
ใช่ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง
พี่พี่เอาสมุนก่อนผมเอาให้
นอนซึมไว้ตรงนี้นะ
ไม่คนดูอ่ะคนดูแบบอย่าเพิ่งผิดหวังกันนะฮะคือตอนนี้พวกผมโดน nerf ไงเนี่ยซีซั่นสี่มาปุ๊บผมกดติ๊กถูกเลยเป๊ะนี่ หยอกครับหยอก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 เอาละครับเดี๋ยวในซีซั่นสี่นะฝากกระทืบใจแล้วก็มาเล่นที่เฟิร์สทาวด้วยนะครับผมเพิ่งเปิดได้ประมาณสองวันนะเฟิร์สทาวซีซั่นสองเพิ่งเปิดใหม่ได้สองวันนะครับอย่าลืมมาเล่นกันด้วยฮะเดี๋ยวชวน join content ครับถ้าคนเยอะเราเล่นกับ content คนในเมืองอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็มีของให้ด้วยครับใครที่เล่นกับผมทุกคนเนี่ยได้กาชาทุกคนฮะโอเคฝากด้วยครับเฟิร์สทาวซีซั่นสองแล้วก็โรซ่าซีซั่นสี่แล้วก็ Uber EP หกที่กำลังจะมาหานะครับผม